เอาไหมเอามาถ่าย
อะไรก็เอาเข้า
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
อันนี้ถ้ารุนแรงมากอยู่โรงพยาบาล แล้วถ้ามีมีติดพันได้เท่าไหร่สองหมื่นห้าหรือสองแสนห้าท่านก็ฝากขอบคุณคุณสุขด้วยนะคะที่เห็นเห็นเห็นในนี้ค่ะเห็นประโยชน์ของการที่จะมามอบของบริจาคแล้วก็สามารถที่จะเป็นกำลังใจให้ผู้ติดเชื้อนะคะว่ายังมีคนไทยเราที่ยังดูแลอยู่นะคะนะคะแล้วก็จะแบ่งกลุ่มค่ะ
ลูกสาวคุณแม่
อ๋อเหรอคะ
ทำไมลูกสาวสวยอ่ะ
เอาไหม
เอาไหมเอามาถ่ายไหมจะได้
ไปเยี่ยมเยียนสวนตองเก้าของเรานะคะ เป็นสถานที่บุรีนะคะเพื่อต่อยอดให้กับด้านเกษตร
ถ้ามีหน่วยงานไหน งานสูง นะคะ ตัวนี้ถ้าเอาไปต่อยอดได้ค่ะ ค่ะ
ต้องกราบขอบพระคุณท่านไว้ก่อนเลยนะคะ
รวมรวมตัวกันเป็น
มันจะมีมีคนที่อื่นที่เขาเป็นคนจังหวัดอื่นใช่ไหม
ใครป่วยสงสัยว่าป่วยจะกลับมาคนเช็ด
น้อยนะคะ เกี่ยวกับคนจังหวัดสวนอินทผลัมตองเก้าของจังหวัดเพชรบุรีเรานำอินทผลัมมาทั้งหมด เก้าร้อยเก้าสิบเก้า กิโลเพื่อมาบริจาคให้กับผู้ป่วยโควิดจังหวัดเพชรบุรีค่ะอยากจะฝากผู้ที่อยู่ในกลุ่มเสี่ยงนะคะ อินทผลัมเนี่ยเป็นผลไม้ที่ทานเพื่อสุขภาพนะคะบำรุงสุขภาพ และตอนนี้ทุกคนเนี่ยสุขภาพไม่ค่อยดีกัน ก็ขอให้ทานอินทผลัมเพื่อบำรุงสุขภาพ แล้วก็ดูแลตัวเองอย่างเข้มข้นเลยนะคะ ตามมาตรการควบคุมโควิดทุกอย่างขอให้ขอให้เข้มงวดตัวเองและคนใกล้เคียงค่ะ
วันนี้มีความประสงค์จะนำอินทผลัมนะคะมาเป็นกำลังใจนะคะ มามอบให้ทาง อาจารย์แจงนะคะ แล้วก็ทางจังหวัดเพชรบุรีนะคะ เป็นกำลังใจให้บุคลากรทางการแพทย์ แล้วก็ผู้ป่วยทางโควิดนะคะ ก็เห็นว่าอินทผลัมเนี่ยค่ะเป็นผลไม้ที่มีประโยชน์มาก น่าจะเหมาะสมกับ ผู้ที่ต้องดูแลผู้อื่น เช่น บุคลากรทางการแพทย์แล้วก็ผู้ป่วยนะคะ ค่ะ